พืชผักที่มีออกซาเลตสูง หากกินมากเสี่ยงเกิดนิ่วที่ไต มีอะไรบ้าง เอินเวย์มีคำตอบค่ะ ออกซาเลตเป็นสารที่มีฤทธิ์ยับยั้งการดูดซึมของแคลเซียมและแร่ธาตุสำคัญหลายชนิดในกระแสเลือด โดยออกซาเลตจะไปจับตัวกับแคลเซียมในไต ทำให้เกิดเป็นผลึกนิ่วในไต ซึ่งหากมีจำนวนมากจะสะสมเกิดการอุดตันในเนื้อไต ท่อไต สาเหตุแห่งไตวายเฉียบพลันได้ค่ะ แหล่งที่อุดมไปด้วยออกซาเลตนั้นกลายเป็นเหล่าพืชผักผลไม้ค่ะ โดยในผักมักมีออกซาเลตมาก ในส่วนยอดต้นอ่อนหรือผลค่ะ โดยผักที่มีออกซาเลตสูงมีดังนี้ค่ะ มะเฟือง โดยมะเฟืองชนิดเปรี้ยวจะมีออกซาเลตมากกว่าชนิดหวานถึงสี่เท่า ผักชีฝรั่ง เป็นผักที่ยืนหนึ่งของความมีออกซาเลตสูง ซึ่งมีมากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิกรัมต่อปริมาณ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ มันสำปะหลัง มันสำปะหลัง หนึ่งร้อย กรัม มีออกซาเลตสูงมากประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ มิลลิกรัมค่ะ ใบชะพลู ใบชะพลูมีออกซาเลตสูงถึง หนึ่งพันแปดสิบแปด มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัม ผักโขม ผักขม หนึ่งร้อย กรัม มีออกซาเลต เก้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัม ยอดพริกชี้ฟ้า หนึ่งร้อย กรัม มีออกซาเลต เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิกรัม ชา ชามะนาว โกโก้ กาแฟ สำหรับหมวดเครื่องดื่มก็ต้องระวังค่ะ หากดื่มชา โกโก้ กาแฟมากเกินไป อาจเสี่ยงเป็นนิ่วในไตได้เช่นกัน ออกซาเลตต้องควบคุม ควรหลีกเลี่ยงไม่บริโภคผักผลไม้หรือเครื่องดื่มที่มีออกซาเลตสูงมากเกินไปค่ะ แต่หากอดใจไม่ไหว ก็ยังพอมีเคล็ดลับที่จะสามารถลดปริมาณออกซาเลตได้ค่ะ การทานผักผลไม้ที่มีออกซาเลตสูงคู่กับอาหารอื่น ที่มีแคลเซียมสูง เช่น นม โยเกิร์ต ช่วยทำให้ออกซาเลตจับตัวกับแคลเซียมตั้งแต่ในกระเพาะอาหาร ลดการเกิดตะกอนที่จะไปอุดตันบริเวณไตได้ค่ะ แปรรูปก่อนทาน การแปรรูปผักผลไม้ที่มีออกซาเลตสูง เช่นการดองหรือผ่านความร้อน นำไปต้ม จะช่วยลดปริมาณออกซาเลตได้เช่นกันค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพไต อวัยวะสำคัญที่เป็นรากฐานชีวิตค่ะ ในทางการแพทย์จีนจึงเน้นการรักษาจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสภาพความสมดุลของไต มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า หนึ่งพัน ปี บำรุงไต บำบัดสารพัดโรค เป็นหลักทฤษฎีชี้แนะแนวทางการดูแลรักษาสุขภาพจากรุ่นสู่รุ่น เป็นสมบัติอันล้ำค่าของวงการแพทย์จีน ซึ่งมีมานานนับพันปี รักสุขภาพใส่ใจดูแลไตเป็นอันดับแรกค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า